สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ อยู่บนรถตู้ <laughs> ไม่ใช่รถตู้ครับ ตู้รถไฟชั้นสามนะครับ จะเรียกว่าเป็นรถหรือเป็นตู้โบกี้ก็ได้ครับ ตรงนี้จะเป็นทางเดินนะครับ ทางเดินที่ขึ้นลงของรถไฟนะฮะ แล้วช่วงข้อต่อก็จะมีช่วงยืดๆนะฮะ มันมีต่อ แล้วก็ช่วงระหว่างโบกี้เนี่ยมันจะใสๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินซ้ายขวานะครับ ทางทางที่ขึ้นลงนะครับ รถไฟ คือถ้าเป็นรถไฟอย่างเวียดนามเนี่ยเขาจะปิดล็อกเลย แต่ของเมืองไทยเนี่ยเปิดโล่งตลอดครับ สะดวกขึ้นลงแล้ว แล้วก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้ามานั่งแถวนี้เนี่ย อาจจะเผลอหล่นไปได้ แต่ผมก็นั่งประจำนะครับ เวลาถ้าขบวนชั้นสามแน่นๆนะครับ เมื่อก่อนยิ่งสมัยเป็นเด็กๆเนี่ย ตังก็ไม่ค่อยมีครับ พอมาจากต่างจังหวัดก็นั่งมาอย่างเงี้ยครับ ก็บรรยากาศทุ่งนารถไฟนะครับ สายลมนะครับ นี่ครับช่วงข้อต่อที่มันจะยุบยับยุบยับยบยับแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ เดินทางไปอย่างอื่นจะไม่มีแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ครับ เจออะไรก็เอามาฝากเป็นเรื่องเป็นราวฝากกันครับ